ไปต่อกันที่นราธิวาสนะคะ เจ้าหน้าที่แพแผนกภัยความมั่นคงสำนักอำนวยการข่าวกรองกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคซีส่วนนาก็ปฏิบัติการยึดคืนพื้นป่าบนเทือกเขาตะเวค่ะ พลโทเกรียงไกรศรีรักแม่ทัพภาคที่สี่ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่นะคะ สั่งการให้เจ้าหน้าที่แผนกภัยความมั่นคงสำนักอำนวยการข่าวกรองกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนนาส่วนที่กำลังรวมกับเจ้าหน้าที่หน่วยเฉพาะกิจทหารพรานที่สิบเอ็ดและเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติบูโดสุไหงป่าดีข่าวตรวจสอบพื้นที่ลักลอบตัดไม้ทำลายป่าและลักลอบแปรรูปไม้ในพื้นที่ป่าไม้เขาตะเวเขตอุทยานแห่งชาติบูโดสุไหงป่าดีท้องที่บ้านกูยิหมู่ซีตำบลรอมไซอำเภอสุขีรินจังหวัดนราธิวาสค่ะ
หลังได้รับแจ้งมีกลุ่มบุคคลลักลอบตัดไม้ทำลายป่าจำนวนมากค่ะ จากการเดินเท้าขึ้นภูเขาตะเวก็ตรวจสอบพื้นที่ป่าไม้ตั้งแต่บริเวณสุดถนนดินบานกูยิก็พบร่องรอยการชักลากไม้ลงจากภูเขาตะเวเขตอุทยานแห่งชาติบูโดสุไหงปาดี เจ้าหน้าที่จึงแกะรอยเส้นทางขึ้นบนภูเขาก็ตรวจพบจุดตัดไม้ไม้แล้วก็ลักลอบแปรรูปไม้ไม้จำนวนสองจุดค่ะซึ่งจุดแรกบนเขาตะเวก็เทโยที่ความสูงสองร้อยสามสิบเจ็ดเมตรพื้นที่เขตอุทยานแห่งชาติบูโดสุไหงปาดีก็ตรวจพบไม้ตะเคียนชันตาแมวแล้วก็ไม้ไข่เคี้ยวโทกตัดโคนแล้วก็แปรรูปเป็นไม้เสกแล้วก็ไม้ทอนขณะเดียวกันค่ะก็พบร่องรอยการขนย้ายไม้บางส่วนเนี่ยลงมาจากภูเขาแล้วค่ะ
อืม
ตอนเดี๋ยวข่าวไปตรวจสอบก็ไม่พบผู้กระทำผิดค่ะเพราะว่าคาดว่าจะล็อกนี้ไปก่อนที่ว่าเจ้าหน้าที่จะเดินทางเข้าไปถึงจุดเกิดเหตุค่ะซึ่งจะเร่งติดตามตัวแก๊งหมดหมายรายนี้ให้มาดำเนินคดีต่อไปค่ะ
อืม